ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว Roblox ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาจัดเซตลงหอคอยร้อยชั้น หรือว่า Tower Mode นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Tower Mode กันก่อนนะครับ ซึ่ง Tower Mode เป็นหอคอยที่มีชั้นหรือว่าด่านตั้งแต่ชั้นที่ หนึ่ง สูงขึ้นไปเรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุด แต่มนุษย์ส่วนใหญ่จะลงถึงชั้นที่ หนึ่งร้อย เพราะของรางวัลจะมีแค่ชั้นที่ หนึ่ง ถึงชั้นที่ หนึ่งร้อย เท่านั้น ตั้งแต่ชั้นที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ขึ้นไป อาจจะไม่ได้ของรางวัล นอกจากจะเป็น Top Tower Mode จะได้รับรางวัลหลัง re-season ส่วนของรางวัลก็จะเป็นเพชร Stardust หรือว่าตัวละครสุด rare ส่วนตัวละครสุด rare จะได้ชั้นที่ หนึ่งร้อย เท่านั้น และใครที่ลงหอคอยร้อยชั้น ตอนที่หอคอยเพิ่ง re-season ใหม่ๆ แล้วไม่ได้ตัวละคร ก็อย่าเพิ่งแปลกใจไป ให้เรากลับมาลงชั้นที่ หนึ่งร้อย ใหม่ ตอนที่แอดมินใส่ตัวละครมาแล้วทำไมน่ะหรอ เพราะว่าคุณมาเร็วเกินไปยังไงล่ะ โอเค เรามาดูข้างในหอคอยกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้าง ข้างในหอคอยก็จะมีด่าน และในแต่ละด่านก็จะมี monster และ monster ก็จะมีหลากหลายประเภท ยกตัวอย่างเช่น บางด่านก็จะเป็นตัวแอร์ล้วน บางด่านก็จะเป็นตัววิ่ง บางด่านก็จะเป็นตัว Elemental หรือว่าหรือตัวที่ต้องใช้สถานะในการสังหารนั่นเอง ส่วน monster ของ Tower Mode นั้นจะโหดในช่วงต้นเกมเป็นอย่างมาก แต่ช่วง late game บอกได้เลยว่า easy เพราะเลือดมอนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มากสุดก็ไม่เกิน หนึ่ง เอ็ม หรือว่าไม่เกิน หนึ่ง ล้านนั่นเอง แต่ผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าหอคอยซีซั่นหลังๆ เทียบกับซีซั่นเก่าแรกเริ่ม บอกได้เลยว่า easy มากๆ ง่ายไม่พอแถมลงสบายอีกด้วย ไม่เหมือนซีซั่นเก่าๆ ที่ต้องลงเป็น step และต้องมีตัวละครตึงๆ ถึงจะผ่านได้ เพราะบางด่านนั้นบอกได้เลยครับว่าลากเลือดกว่าจะผ่านได้ และต้องพึ่งดวงอีกด้วยว่าเลือดมอนต้นเกมตานี้จะเยอะหรือน้อย โอเค ในเมื่อเราจะลง Tower Mode เราก็ต้องวิเคราะห์แยกแยะว่าควรจัดทีมแบบไหนไปดี ในการลงหอคอยร้อยชั้น ลงแบบทีมเดียวรับจบร้อยชั้นอะไรอย่างนี้หนึ่งเลยคือตัวแอร์สองคือตัวติดสถานะเผาไหม้ sunburn พิษหรือพี่น้อง สาม ตัวเงิน ตัว buff ส่วนตัว slow หรือหนวดดำนั้น ผมมองว่ายังไม่ต้องถึงมือแกเท่าไหร่ ตัดทิ้งได้เลย เพราะมอนไม่ได้ตึงขนาดที่ต้อง slow ถึง slow ไปมอนเดินช้า เกมจบช้าเสียเวลามากๆเอาจริงก็มีตัวเยอะแยะมากมาย หลากหลายตัวให้เพื่อนๆได้จับจ่ายใช้สอยกันเต็มไปหมด มาถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็คงมีทีมเป็นของตัวเองแล้วสินะ โอเค งั้นมาดูทีมของผมมั่งดีกว่า ทีมของผมนั้นเน้นลงชิลๆสบายๆ ลงไปดูเมไปประมาณนี้ นี่นะครับทีมของผมมีแค่นี้นะครับ สาเหตุที่ผมเอาเอสไปคือ เอสเป็นตัวแอร์นะครับ เอสเป็นตัวตีติดสถานะเผาไหม้ ส่วนข้อเสียของ เอสก็มีเหมือนกันนะ คือเป็นโดนัทหยอกๆ เอสตีช้า แล้วยังแพ้ธาตุในบางด่านอีกด้วย ดังนั้นผมเลยใส่ไอจางและนักประดาน้ำเพื่อ buff damage และฟาร์มเงิน มาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมคงสงสัยกันละสิว่าตัวอื่นก็มีตั้งเยอะแยะทำไมไม่เอามาใช้ทำไมต้องเป็น สาม ตัวนี้ด้วย นั่นสิทำไมกันนะหนึ่งเลยคือเล่นง่ายเล่นสบาย ผมลืมบอกเลยครับว่าผมจะเปิดโหมด Auto Pilot หรือ Auto Battle ซะส่วนใหญ่ในการลงหอคอย ถ้าถามว่าชั้นหนึ่งถึงหนึ่งร้อย ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม บอกได้เลยครับว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะถ้าเจอตัวธาตุน้ำก็ต้องเล่นมือ หรือไม่ก็ออกมาเพิ่มตัวละครนั่นเอง เพราะเอสเป็นตัวละครธาตุไฟ แพ้ธาตุน้ำ damage หายไปเยอะมาก หรือถ้าเป็นด่านที่มีตัววิ่ง อาจจะต้องเล่นมือในช่วงแรก แล้วเปิดโหมด Auto Pilot ทีหลัง เพราะ เอ ไอ ไม่ได้ตึงขนาดนั้น บางด่านผมก็ต้องเล่นมือ แต่ส่วนใหญ่ผมก็เปิด Auto Pilot หรือว่า Auto Battle นั่นเอง โอเค เราไปดูเทคนิคการลงกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะลงเป็นชั้นที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยลงนะครับ โอเค กด Start ได้เลยนะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ อย่างแรกเลยผมก็จะวางตัวนักประดาน้ำนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ก่อนขึ้น wave ที่หนึ่งนะ ก็เพื่อที่จะฟาร์มเงินนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ผมวางตัวนักประดาน้ำก่อนขึ้น wave ที่หนึ่งเนี่ย เพราะว่าเวลาเรากดโหมด Auto Battle แล้วนะครับ เขาจะไม่ได้วางให้เรานะครับ ก่อนขึ้น wave ที่หนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ พอขึ้น wave ที่หนึ่งก็จะมีเงินห้าร้อยนะครับ ก็วาง S ได้เลยนะครับ หนึ่งตัวนะครับ โอเค แล้วก็กดคูณสองคูณสามได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดโหมด Auto Pilot ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใส่ที่ผมวาง S ก่อนหนึ่งตัว เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยเขาจะสุ่มนะครับ สุ่มวาง S นะครับ ตาม map นะครับ ให้เรานะครับวาง S ตัวแรกนะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ผมคิดว่าที่ไหนที่แบบว่าได้เปรียบที่สุดนะครับ เราก็วางได้เลยนะครับ ผมจะวางตรงนี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยเขาจะสุ่มวางตาม map นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค ที่เหลือก็ปล่อยให้ เอ ไอ จัดการได้เลยนะครับ เราก็คอยดูอย่างเดียวนะ หรือว่าทำอย่างอื่นรอก็ได้นะครับ โอเค ลุยโอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับด่านที่หนึ่งร้อยห้านะครับ ไปต่อกันเลย โอเค ต่อไปก็เป็นด่านที่หนึ่งร้อยหกนะครับ โอเค ลุย โอเค เข้ามาแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผม ก็วางตัวนักประดาน้ำก่อนเลยนะครับ แล้วก็มาดูนะครับผมว่าเป็นมอนธาตุอะไรนะครับ แล้วก็เป็นมอนประเภทไหนนะครับ โอเค โอเคเงินเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นมอนธาตุไฟนะครับ เราก็วางเอสได้เลยนะครับผม ผมจะวางตรงนี้นะตัวหนึ่งแล้วก็เปิดโหมด auto battle ได้เลยนะครับ แล้วก็กดคูณหนึ่งคูณสองได้เลย โอเค เราก็คอยดูเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงที่สบายอยู่นะครับ หรือว่าคุณจะปล่อยได้เลยก็ได้นะครับ โอเค ผมจะปล่อยเลยนะ โอเค ลุย โอเค ต่อไปนะครับ เป็นชั้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ โอเค พร้อมแล้วลุย โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมวางตัวนักประดาน้ำก่อนเลยนะ ก่อนขึ้นเว็บที่หนึ่งนะครับ แล้วก็รอดูมอนนะครับ ว่าเป็นประเภทไหนแล้วก็ธาตุอะไรนะครับ โอเค เว็บที่หนึ่ง เงินเด้งมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแอร์นะครับผม โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่มีธาตุนะ เราก็ วางเอสได้เลยนะครับ แล้วก็กดคูณสองคูณสามแล้วก็ auto battle ได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นชั้นที่หนึ่งร้อยแปดนะครับ โอเค ลุย โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะวางตัวประดาน้ำก่อนเลยนะครับ ก่อนขึ้นเว็บที่หนึ่งนะ แล้วก็มารอดูมอนนะครับ ว่ามอนเป็นธาตุอะไรนะครับ แล้วก็เป็นประเภทไหนนะครับ โอเค เว็บที่หนึ่งแล้วนะครับ โอเค มอนเป็นธาตุน้ำนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าเป็นประเภทอะไรนะ โอเค มอนเป็นตัววิ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่อันตรายมากเลยนะครับ ผมก็จะอัพตัวนักประดาน้ำก่อนเลยนะครับ เพื่อเร่งเงินนะครับ ในช่วงแรกนะ ส่วนตานี้นะครับ แนะนำนะครับ ก็คือให้ไปเปลี่ยนตัวนะครับ เอาตัวธาตุสายฟ้ามา หรือไม่ก็เล่นมือนะครับผม โอเค ผมก็จะเล่นให้ดูเลยนะ ที่สองนะครับ ก็อัพตัวนักประดาน้ำไปก่อนนะครับ แล้วก็วางไอนะครับผม โอเค ไอผมจะวางตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า damage ของเอสเนี่ยเขาจะหายไปเยอะมากเลยนะครับ ก็แนะนำให้เล่นมือไม่ก็ออกไปหาตัวมาเล่นนะครับ ก็คือท่าสายฟ้านั่นเองโอเค wave ที่สามก็อัพตัวประดาน้ำนะครับ แล้วก็อัพไอนะหนึ่งขั้นนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ฟาร์มเงินไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอ wave ที่สี่ก็น่าจะได้วางตัวแล้วครับโอเค wave ที่สี่ก็ผมก็จะวางตัวนะครับ ผมจะวาง S สี่ตัวนะครับผม แล้วก็มาอัพไอนะครับหนึ่งขั้นแล้วก็ buff ได้เลยโอเคอัพไอนะครับผม wave ที่ห้าวาง S นะครับ เพิ่มอีกสองตัวแล้วก็ผมจะมาวางตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อตัดเลือดนะหนึ่งตัวแล้วก็ปลายทางนะครับ โอเค แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไปเอาตัวอื่นมาที่เป็นตัวธาตุสายฟ้าเนี่ยอาจจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับ โอเค wave ที่หกนะครับอัพไอเลย แล้วก็อัพ S นะครับผม โอเคเราก็ค่อยๆอัพ S ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามอนเนี่ยเขาจะหนักมากเลยนะในช่วงต้นเกม โอเค wave ที่เจ็ดผมก็จะอัพไปนะครับ แล้วก็อัพ S เนาะ ตาม step นะครับ เราจะค่อยๆเล่นนะครับ เพราะว่าเราประมาทไปได้นะครับ เพราะว่าเป็นมอนเอ่อ ธาตุน้ำนะ เพราะว่า S แพ้ธาตุนั่นเอง damage น่าจะหายไปสามเท่าเลยนะครับ โอเค wave แปด อัพไอนะครับ แล้วก็มาลง S เหมือนเดิมนะ โอเค ผมจะลง S นะครับผมสองขั้นก่อนตัวหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ wave เก้าก็อัพไอนะครับ แล้วก็มาลง S นะครับผม ก็ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลง เพราะมอนเขาก็เลือดสองแสนกว่า สามแสนนะครับ สี่แสนนะครับ wave ที่สิบก็อัพไอนะครับผม แล้วก็ลง S เหมือนเดิม โอเค กดคูณสามได้เลยนะครับ โอเค wave ที่สิบเอ็ดอัพไอนะครับผม แล้วก็ลง S เหมือนเดิม ปึ๊บ ลง S ไปสามขั้นนะครับผม ปึ๊บ wave ที่สิบสองอัพไอนะครับ เป็น wave สุดท้ายนะที่เราฟาร์มเงินนะครับ ที่เหลือเราก็ลง S ได้เลยนะครับ โอเค โอเค ก็คือถ้าเป็น เอ ไอ นะครับ เขาจะ ฟาร์มเงินเนี่ย จนถึง wave ที่สิบห้าเลยนะครับ มันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะ แต่ว่าด่านนี้นะครับ เราเสียเปรียบนะ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเซตนี้ครับ เราเสียเปรียบเราก็อาจจะต้องเสียเวลามาเล่นมือ ครับ โอเค แต่ก็ผ่านอยู่ดีครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่แพ้ธาตุนะครับ เล่นมอนก็สี่แสน ห้าแสนนะครับ แปดแสนนะครับ หกแสนเนาะ แปดแสนนะครับ ก็ไม่เกิน หนึ่ง เอ็ม เนาะ อันนี้เป็นด่านที่หนึ่งร้อยแปดนะครับ โอเค ด่านที่ เว็บที่สิบห้าแล้วนะครับ ผมก็จะอัพเอสตันไปสามตัวเนาะ ที่เหลือก็ สองขั้นสอง สามขั้นสองขั้น โอเค ทีนี้ก็รอมอนนะครับ เดินเข้าบ้านแบบตึงๆนะ โอเค ลุย ลืมบอกไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ผมเล่นแบบ Auto Battle นะครับ ด่านนี้นะ ก็คือ S เขาจะ อัพได้แค่สามขั้นนะครับผม ก็คือ damage เขาจะได้แค่เจ็ดแสนเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นมือเนี่ย damage เราก็ถ้าบวก buff แล้วก็สามล้านกว่า ก็จะอัพ S ตันได้นะครับ เพราะว่าทุก wave เนี่ยเขาจะฟาร์มเงินก่อนนะ แล้วก็มาลงตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาอัพตัวเงินไม่ได้เขาก็จะมาลงตัวละครให้เรานะสำหรับ เอ ไอ นะครับ ก็เป็นด่านที่เราเสียเปรียบเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะ ก็คือเล่นมือนะครับ ไม่ก็ ไปหาตัวที่แบบเราชนะทางมาเล่นนะครับ ก็คือออกไป เอาตัวอื่นมาเล่นนะครับ เริ่มมอนก็ เก้าแสนแปด ไม่ถึง หนึ่ง เอ็ม นะ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ถ้าเป็นชั้นพวก สองร้อย ขึ้นไปเนี่ย เลือดมอนมันจะโหดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็จบแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการลงหอคอยของทีม Auto Battle เอาจริงๆก่อนที่ผมจะใช้ทีม S ผมก็ใช้ทีมอื่นมาก่อน ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการเล่นด้วยตัวเอง ก็สามารถนำตัวละครที่ท่านชื่นชอบใส่เพิ่มไปได้เลย พอที่ว่างเหลือสามที่นั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเล่นนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดู ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ See you again.